ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด รายงานผลการดำเนินงาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงสร้างการบริหารงาน นำโดย นายบัญชาโคตรแก้ว ประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นางสาวพิมสุชารัตนบรรพต รองประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นายปฐมพงษ์วัสยางกูล หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ส่วนที่หนึ่ง ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การรายงานข้อมูลการดำเนินงานในฐานข้อมูลระบบออนไลน์ วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร มีการรายงานข้อมูลศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา การรายงานข้อมูลงบประมาณที่ได้รับจัดสรร และข้อมูลผู้เข้ารับการอบรม เพื่อส่งเสริมศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการอย่างครบถ้วน การรายงานธุรกิจที่ได้ดำเนินการ หลังจากได้รับการส่งเสริมศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการ เป็นธุรกิจที่เกิดจากผู้ประกอบการรายใหม่จำนวน สาม ธุรกิจ และธุรกิจที่มีการดำเนินงานต่อเนื่องจากปีก่อนจำนวน สอง ธุรกิจ ได้แก่ Morning พี เอ็น พี Cafe Vitamin Tree พี เอ็น พี บี ดี ไอ วาย ไพเราะ พี เอ็น พี Flower Shop มีการติดตามและจัดทำข้อมูลธุรกิจของผู้สำเร็จการศึกษาที่ผ่านกระบวนการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ได้แก่ นางสาวเจนจิรานามบุญเรือง เจ้าของธุรกิจร้านหมูสะเต๊ะเจ๊เค็ง นายกิติศักดิ์กุรจินดา เจ้าของธุรกิจร้านรวมมิตรผักดอง ส่วนที่สองตอนที่หนึ่ง ศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ว่าด้วยสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม เป็นสัดส่วน สามารถติดต่องานได้สะดวกสบาย โดยตั้งอยู่ในชั้นหนึ่งของอาคารพาณิชยกรรม วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร มีป้ายสำนักงานติดตั้งอย่างถาวร รายละเอียดครบถ้วนตามแบบที่คู่มือกำหนด มีปฏิทินการปฏิบัติงานและแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน ที่มีรูป ตำแหน่ง แสดงไว้อย่างชัดเจน ภายใต้คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานอย่างครบถ้วน มีความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ พื้นที่การให้บริการอย่างหลากหลาย ทั้งในด้านการให้คำปรึกษา มุมวิชาการด้านการสืบค้นข้อมูล และห้องประชุมรวมถึงพื้นที่จำลองการจัดนิทรรศการ พร้อมให้บริการผู้เข้าใช้งานอยู่ตลอดเวลา มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานของธุรกิจอย่างน้อยสองรอบ ตามมาตรฐานของคู่มือผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานด้วยช่องทางที่หลากหลาย ทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร ด้านการกำหนดการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ไว้ในมาตรฐานอาชีวศึกษาของสถานศึกษา แผนพัฒนาสถานศึกษา และแผนปฏิบัติราชการประจำปี การันตีผลการดำเนินงาน ด้วยการผ่านการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบห้า ทีม โครงการอาชีวะสร้างสรรค์ แปรฝันสู่ธุรกิจ Triple R Award ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนที่สอง ตอนที่สอง การดำเนินการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน มีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการเขียนแผนธุรกิจ บรรยายโดยวิทยากรผู้ประสบความสำเร็จด้านการประกอบธุรกิจโดยตรง และมีความเชี่ยวชาญด้านการเขียนแผนธุรกิจ โครงการประกวดคัดเลือกแผนธุรกิจ โดยมีกรรมการภายนอกคือ ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาพนมไพร และผู้จัดการร้านบ้านนาสโลบาคาเฟ่ และกรรมการภายในสถานศึกษาจำนวน ห้า คน การจัดโครงการศึกษาดูงานในสถานประกอบการ เช่น การศึกษากระบวนการทำปุ๋ยน้ำหมักที่สถานีพัฒนาที่ดิน จังหวัดร้อยเอ็ด การบริหารงานในร้านคาเฟ่ และการขายสินค้าปลีก ที่ร้าน เอส ที คาเฟ่ และร้านโมจิมูจิ มีการส่งเสริมการประกอบธุรกิจ โดยการจัดประชุมคณะกรรมการจัดสรรงบประมาณ และมีหลักฐานการจ่ายงบประมาณการดำเนินธุรกิจอย่างชัดเจน ผลการดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธุรกิจ Morning พี เอ็น พี Cafe เรตติ้งดี การันตีความอร่อย ผลกำไร สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ธุรกิจวิตามินทรี พี เอ็น พี บิด ปัก รักต้นไม้ ผลกำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ธุรกิจฟรี ดี ไอ วาย ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายตะเกียงจิ๋ว ผลกำไร หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาท ผลการดำเนินงานต่อยอดธุรกิจเดิม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธุรกิจ ไพเราะ เพื่อนทางดนตรีที่ดีที่สุดของคุณ ผลกำไร สี่หมื่นสองพันสามสิบสาม บาท ธุรกิจ PNP Flower Shop บริการด้วยใจ ใส่ใจคุณภาพ ผลกำไร สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท มีการใช้ธุรกิจในสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานจากหน่วยงานภายนอกและผู้ที่สนใจ อีกทั้งยังต่อยอดสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้ ฝึกประสบการณ์ และทักษะทางวิชาชีพ ให้แก่นักเรียนนักศึกษาภายในวิทยาลัยการอาชีพพนมไพรอีกด้วย ด้วยกระบวนการดำเนินงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ พวกเราพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนให้ผู้เรียนในระบบอาชีวศึกษากลายเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ขอบคุณครับ